สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยมาอยู่บ้านช่างจรวดเนาะค่ะเนาะ มาตามตัวเลขของ
มี ที่เจ็ด
สัปเหร่อ ร้อยศพเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เฮามาเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะงวดเมื่อกี้เพิ่นได้สี่สี่เด้อค่ะ เพชรพารวยบ่ได้ทำคลิปเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เฮามาตามตัวเลขต่อเนาะค่ะนะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเด้อค่ะ นี่ค่ะอยู่ศาลปู่องค์ดำเด้อค่ะ
ข้างให้กัน อยู่ในทองแดง
สัปเหร่อร้อยศพ
เดวิด
ครับก่อนไปรับยายก่อน
ขอลาบแล้ววันนี้ ทำ ขอลาบ
ช่อง ยูทูบ ทีวีนะครับ นี่เป็นที่ สามสิบเป็นดาวนะครับ เขากำลัง ไล่สดนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับ มี แดง เรือสด พี่น้อง นะครับ แล้วก็มาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามชม คุณที่ดีนะครับ ที่จะเรียกอะไรนะครับ กำลังทำพิธีเนาะ กำลังทำพิธีกันเลยนะครับ เขียนไปจะได้ไหมเนาะ
ตอนนี้เป็นกองเลยค่ะสัปเหร่อร้อยศพทำพิธี พิธีทำอะไร กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับร้อยครับ ทำมาแล้วก็ดูให้จบคลิป แล้วจะมีโชคมีลาภ ในงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมนี้
เอาละ สาธุสาธุสาธุทุกคน ป
ลุงทองแดงสัปเหร่อร้อยศพ
สาธุสาธุครับท่านผู้ชมนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับคนละไลค์คนละแชร์เนาะ คนละไลค์คนละแชร์ครับครับผม
อ้าว ได้ตัวเลขแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะ
กดกดหัวใจรัวๆครับ แต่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 
ไลฟ์สดนะคะ
ได้ตัวเลขแล้วบ่
ได้แล้ว
ใหญ่ๆแล้วครับอืม หก
หกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดนะครับ
หนึ่งเจ็ด สามตัวเนาะหกหนึ่งเจ็ด
สามตัว
หกหนึ่งเจ็ด ลุงทองแดงสัปเหร่อศพขอ
งวดที่แล้วก็สี่สี่เข้านะคะ
จากปู่องค์ดำ
เข้าตรงๆเลยเนาะ
ตรงๆเลย
สามตัว
งวดนี้ก็หกหนึ่งเจ็ด
ได้มาแล้วหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด
ลองดูนะคะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคม
อืม
หกเจ็ด นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่จากปู่หรือเปล่า
หกหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะนี่ค่ะ
หกหนึ่งเจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ทุ่มก็รอติดตามนะคะ
เพิ่นได้เร็วนะครับนี่เพิ่นได้เร็วนะครับ
เดี๋ยวขออีกสองตัวนะคะขออีกสองตัว
วันนี้เพิ่นได้เร็วแห้งนะครับ แค่แนวทางนะครับท่านผู้ชมนะครับพิมพ์สาธุสาธุเด้อนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาชมในสดอยู่ในขณะนี้นะครับ ลองด้วยน้ำกันนะครับ
อืม
ตัวได้นะคะ
สองตัวได้แล้วนะครับ
สองตัวเด้อค่ะสองตัว
เราชมกันเร็วๆเลยนะครับ
อืมค่ะ
อืมนะครับ
สี่
สี่สอง
สี่สอง
สี่
อืมครับ
ค่ะ
สอง
สี่สองนะ
อื ม
อันเขียนเขียนวันที่ด้วยครับ วันวันที่
สี่สองเด้อค่ะเลขสองตัวค่ะ
วันที่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดเลขสามตัวเด้อค่ะ
ตรงตรงจะ
เจ็ดพอแล้วแค่นี้พอเนาะ
ครับ วันที่สิบเจ็ดเป็นยังก็ได้
อืม
อาจารย์ป้อม
อันนั้นคือวันที่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องนะครับบ่แม่นบ่บ่แม่น
ครับวันที่เจ็ดครับหกหนึ่งเจ็ดครับ
เลขเด้อ
หกหนึ่งเจ็ดวันที่สิบเจ็ดนะคะ
วันที่สิบเจ็ด
หวยออกวันที่สิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
บ่แม่นมันสิออกตัวนั้นหรอบ่มันจั่งใด
วันที่สิบเจ็ดด้วยนะครับ
อืมอืมเนาะ
หนึ่งเจ็ด
อ่ะ
สามตัวนะสองตัวก็
เดี๋ยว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 
สี่สอง
หกหนึ่งเจ็ดสี่สองเด้อค่ะเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเติมหน่อยนะครับเด้อ สต็อปไปเด้อ
ค่ะ
เอาเสียงภาพเป็นยังไงเนาะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ทางบ้านเนาะ นี่เรากำลังไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมนะครับผม อันนี้คือลุงทองแดงสัปเหร่อร้อยศพนะครับ
นี่เนาะ
แม่นแห้งครับท่านผู้ชมนะครับงวดนี้เพิ่นได้นะครับได้เลี้ยวแห้งนะครับ
สามตัวเนาะ
งวดเมื่อกี้กับเขาเด้อค่ะสี่สี่
อืม
หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ด
สี่สอง
หกหนึ่งเจ็ด
อ่ะ
สี่สอง
เดี๋ยวถือถือป้ายให้หน่อย
ให้ลุงถือป้ายเด้อค่ะ
เอาถือให้แน่นะครับถือให้แน่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม
ลุงทองแดง
คุณลุง
ครับ
อ่านะครับ
ทองแดงสัปเหร่อ
นี่แหละครับโชคเขา
สักครู่นะครับ
ร้อยศพ
แล้วครับนี่
สักครู่
เจ็ดนะคะสี่สอง
อื
หกหนึ่งเจ็ด สี่สอง จำวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นแนวทางเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะ
อ่านะครับหันมาทางพีเนี่ยเด้อนะครับผมทางพีไลฟ์สดอยู่เนาะ อ้าวนะครับแคปไว้แคปไว้นะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับท่านผู้ชมนะครับหกหนึ่งเจ็ดกับสี่สองนะครับงวดวันที่
หกหนึ่งเจ็ด
อ่า รัฐบาลไทยเนาะ
สี่สอง
วันที่สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
งวดแรกของปีใหม่
งวดแรกของปีนะครับสำหรับลุงทองแดงสัปเหร่อร้อยศพนะครับ แม่นครับท่านผู้ชม
ล็อกหรือยัง
แม่นอีหลีนะครับผู้ใดที่เคยติดตามอ่าช่องของเฮาหลายๆช่องนะครับให้หันมาทางนี้นะครับให้มันเห็นหลายๆช่องเนาะ
ใครชอบก็จัด
หันหันหันจังซี่เออหันหันยับไปพูดอีกหันหันมาพี่ หันมาจังซี่เออถือจังซี่ถือจังซี่เออนี่เอามาถ่ายเอาเด้อทางพุ่น อ่ะนะครับผม
หกหนึ่งเจ็ดสี่สองเด้อค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดเดือน หนึ่งพศหกเจ็ดเด้อค่ะนี่ค่ะ
อันนี้พุ่นเนี่ยเพิ่นน้ำเนี่ย อืม อ่านะครับเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งอาจารย์ป้อมเลยนะครับอาจารย์ป้อมก็รออยู่นะครับ
สัปเหร่อ ร้อยศพนะคะอาจารย์ทองแดงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
อาจารย์ป้อมตอนนี้นะครับงวดที่แล้วก็เข้าเด้อพี่น้องนะครับคุณ
เพิ่นก็ได้ตัวเลขแล้วเด้อค่ะงวดที่แล้วก็เข้าซีซีเต็มๆเด้อค่ะ อ่ะคลิปนี้เพชรพารวยก็ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยเนี่ยเด้อค่ะ
เพิ่นกำลังเตรียมโตมานะครับ สำหรับผู้ใดเข้ามานะครับ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์